ไปไปโรงเรียนกัน
ตอน
เดี๋ยววันนี้กิน กินกล่อง กินเขาเรียกว่านะ กิน อู กิน เราไปเรียนกัน
กินข้าวโรงเรียนใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ทำให้
หนูจำได้ พี่แต่แต่คือคือหนูลืมว่าเออพี่
พี่ลง
พี่อะ วางไว้ที่บ้านโดยที่ยังไม่ได้ให้หนูเลย พี่วางกล่องหุงข้าวไว้ที่บ้าน
ใช่พี่วางไว้ที่บ้าน เที่ยงแล้วอ่ะ ดีนะวันนี้มีเรียนรอบเย็นอ่ะ
พี่พี่ได้ยินด้วยเหรอเอาหูฟังรอไว้ไอ้ตรงนั้นแต่มันก็หลุดหูหูแตกหรอก เก็บก่อนเดี๋ยวมันก็หลุดหูพัง หลุดหูตกพัง
เราจริงๆเราควรขึ้นกระเช้านะ
มันก็หลุด
แต่ว่าเราตื่นสาย
ใช่กระเช้าเขาปิดแล้ว นี่ไงนั่น
นี่ไงร้านอาหารญี่ปุ่น แต่ว่าเดี๋ยวพี่พี่ทำให้กิน โอเคไหม
โอเคมีข้าวเหลือใช้ พี่พี่เดี๋ยวโดนชนเดี๋ยวโดนชนเดี๋ยวโดนชน
ว้าย ได้แล้วได้แล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว
พี่เรียน
ว้าย มาเร็วจัง
นักเรียนทุกๆคน แยกย้ายเข้าเข้าห้องเรียนได้เลยค่ะ
เรียนห้องเดียวกันนะ อุ้ย แต่ว่าจะเป็นคนละหลักละหลักสูตรกัน เอาห้องใครๆ
ทำไมที่ตทำไมไปที่อื่นแล้วต้องปลอมตัวด้วย
ไม่ อันนี้เราจะไม่ไปที่อื่น จบนะ อันนี้ไม่ได้ไปที่อื่น ไปที่ ปลอมตัวอะไร เรียนกันเถอะ
แต่เขาเขาบอกว่าในเมืองอวตารโวต้อง มีการปลอมตัวจากร่างโคลน เย็บผ้า เย็บผ้า
เย็บกัน เดี๋ยวพอเลิก เลิกเรียนแล้วเดี๋ยวเรากลับกัน
เย็บผ้าให้เขาด้วย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหนูจำได้ว่า
ไปเรียน จะไปเข้าห้องน้ำเหรอ
ใช่ หนูจะไปเข้าห้องน้ำ
ครูปล่อยก่อนเวลาไปกัน ห้องน้ำอยู่ไหนเนี่ย
ห้องน้ำพี่นี่
อุ้ย ห้องน้ำ พี่ไปห้องน้ำก่อน อู้
พี่ห้องหนึ่งมันเข้าได้สองคน
พี่จะเข้าห้องนี้
งั้นหนูเข้าห้องนี้
ถึงแล้ว โอ้ย ออกไม่ได้ เออ ไปกัน อยู่ไหนเนี่ย
พี่จะปิดตะปักไป
อุ้ยน่ากลัวจัง ไอ้เครื่องดูน่ากลัวจังเลยอ่ะคุณ เดี๋ยวมา เดี๋ยว ไปไหน รู้ทางไปโรงอาหารไหมน่ะ น้องกัสรู้ทางไปโรงอาหารไหม
จะก็ตรงนี้ก็ได้ ให้หรือว่าไปที่โรงอาหารก็ได้
ไปโรงอาหารกันเพราะว่าโรงอาหารของเยอะกว่า ทางนี้ เวที
เวทีไม่ใช่เราไม่ได้กินเวทีนะ
เดี๋ยวนะ
อะไร
ที่มาผิดทาง
อ้าวทำแล้วทำไมไม่บอก
นี่ไง
พี่ทำไมเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่เขาถักเสื้อสวยจัง แถมแถม ทำไมเขา อืม
นี่ไง เอาจานชี้แล้วกัน กินง่ายดี ขออนุญาตนะคะ เตาอบก็ทำได้ที่บ้านเราเลย พี่กินเสร็จแล้ว
หนูกินหมด หมดแล้วเหมือนกัน
ไปกันเถอะ กลับกัน
วิชาต่อไป
จะดึกแล้ว ไม่เราเรียนแค่หนึ่งวิชา
ให้ ให้ให้ของพรุ่งนี้คืออะไรวิชาต่อไปของพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เหรอ
พี่ต้องดูตารางตารางเรียน
ก็เราผัดค่ะ เร็ว เดี๋ยว
อืม อืม
มาที่อพาร์ตเมนต์เลย มาที่อพาร์ตเมนต์เลยพี่ถึงแล้วกลางคืนแล้วเนี่ย เราต้องไปโรงเรียนให้เช้ากว่านี้นะ
ก็พี่ตื่นสายเอง
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่จะทำกับข้าวเหรอ
ใช้ลิป ใช้
บ้านอยู่ชั้นสามนะ ไม่นะ อ๋อแล้ว หนักจังเลย
อืม
ที่ต้องทำงานขัดไลฟ์สดพาร์ทไทม์อีกเนี่ย
หิวข้าว พี่ทำข้าวให้หนูกินหน่อยได้ไหมหนูหิวข้าว
เดี๋ยว พี่งานพิเศษ พี่ได้งานพิเศษแล้วนะ งานพิเศษของเราคือคอนเสิร์ตช่วงวันเสาร์อาทิตย์เสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ช่วงตอนกลางคืนแล้วก็ตอนเช้าน่ะ เข้าใจไหม
โอเคแต่หนูขออืม ทำซูชิเองกัน
อย่า เดี๋ยว ไปนั่งเลยจ้า จะกินข้าวกับอะไรนะ แต่พี่จะทำให้
กินข้าวกับ อะไรก็ได้ที่พี่คิดว่าหนูชอบอ่ะ หนูเป็นคนชอบอะไรอะไรที่มันมีไขมัน หนูชอบอะไรที่มันมีไขมัน
ไปนั่งนะแล้วทำข้าวให้กิน
โอเคแต่ มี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  คิคิคิกิน ตีแล้วไม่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  สู้ทำแบบนี้มันมันมันเราไปเรื่องอะไร
ตังแล้วกัน
แค่ไปนี่ ทำไม มา มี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  มีมาน้ำปลาตา ตา
วันนี้เห็นว่าตั้งใจเรียนเราทำของโปรดให้กิน กิน ถั่วแล้วก็ ก็ข้าวแล้วก็ ขนมปังใช่ไหม
อืมเอาค่ะ
ที่
เอาที่มันมีไขมันเยอะหน่อย
เดียว
เยอะแบบไม่ได้เอาแบบ
ไขมันเยอะไม่ดีต่อสุขภาพนะ
อืมเอานิดๆหน่อยๆไขมันนิดๆหน่อยๆ ก็เห็นได้ชัดเลยว่าหนูกินไขมันเยอะเกินไป แต่ของที่มีไขมัน หนูยังตัวอ้วนอยู่เลย
มานั่งกินที่โซฟามา เดี๋ยวกินเสร็จค่อยเล่น ตอนนี้ ตอนนี้หนึ่งทุ่มแล้ว นอนดึกได้สุดแค่สี่ทุ่มนะ ให้อาหารไปยังน่ะ
อาหารอยู่ไหน ไม่เห็นนะ
โต๊ะ อยู่บนโต๊ะ อยู่บนโต๊ะ
ถึงเวลากินแล้ว
มานั่งกินกัน เสร็จแล้วไปอาบน้ำด้วย
อาบน้ำ
ห้องน้ำอยู่นี่ ห้องน้ำอยู่นี่ กัส ห้องน้ำอยู่นี่ แล้วพี่อาบก่อนนะกัส
โอเค
พี่จะถ้ากัสเข้าห้องน้ำแล้วพี่ก็จะ อุ้ยมันล็อกไม่ได้อะ เก็บชุดแป๊บ กัสอย่าเล่นสวิตช์ไฟนะ พี่อาบน้ำอยู่
ไฟตกหรือเปล่า
กัสเสร็จยังพี่เสร็จแล้ว กัสอยู่ไหมอะ ห้องน้ำเลย เดี๋ยวพี่ไปแต่งตัวในห้องน้ำเลย
ถึงเวลาใส่ชุดไอ้ ถึงเวลาใส่ชุด
อุ้ย กัส เดี๋ยวพี่ไป ทำของว่างให้